ครับ สวัสดีครับ EP นี้ก็จะมานำเสนอที่ดินนะครับ เป็นที่ดินนส3เนื้อที่ประมาณ30ไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้ในแปลงที่มีบ่อน้ำ3ลูกนะครับ แล้วก็ยังมีบ่อน้ำบาดาลด้วย แล้วก็หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนี่ประมาณ200เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านวังวิธานนะครับ ตำบลวังยภูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าของเสนอขายมาที่ยกแปลงนะครับ4ล้าน2เท่านั้นนะครับ เป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ดูแล้วน่าจะทำกิจการได้หลายอย่าง เช่นโคกหนองนา หรือไม่ก็ทำประเภทพวกฟาร์มอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ ถ้ายังไงท่านที่เข้ามาชมแล้วสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ